กุยเสี่ยว พ่อเธอ
พ่อคะ
เสียวเสี่ยว พ่อคุยกับเขาไปสองสามประโยคก่อนหน้านี้น้องชายแกมาเยี่ยมพ่อปีใหม่แล้วก็พูดถึงลู่เหยียนเฉินย้ายจากฉีหนิง
อ๋อ
พวกแกเลิกกันนานแล้วไม่ใช่เหรอ
คืนดีกันแล้วค่ะ
แกเคยถามเขาไหมหรือว่าเขาบอกแกหรือเปล่า ว่าทำไมเขาถึงย้ายจากฉีหนิง
ก็แค่ย้ายงานตามปกติไม่ใช่เหรอคะ
แกไปถามเขาเองก็ได้ เขาสร้างผลงานเอาไว้เยอะ คราวนี้ที่ฉีหนิงผู้บังคับบัญชามากมายออกตัวแทนเขา เพิ่งจะได้รับตำแหน่งใหม่ ก็จะไปจากฉีหนิง อยากจะย้ายไปเมืองใหญ่ เสียวๆที่เขากลับมาหาแกคิดว่าระหว่างพวกแกยังมีความรักอยู่งั้นเขาแค่อยากใช้แกเป็นบันได คนประเภทนี้พ่อเจอมาเยอะแล้วแกจำลูกสาวลุงเจ้าได้ไหม ก็เป็นเพราะว่าไร้เดียงสาเกินไป
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ เป็นหนูที่มาหาเขา พูดให้ถูกก็คือหนูตามตอแยขอให้เขาคืนดีค่ะ
พ่อไม่เห็นด้วยที่พวกแกคบกันแต่งงานยิ่งไม่ต้องคิด แกกำลังอยู่ในห้วงความรัก มองคนคนนี้ไม่ออกแล้วก็ครอบครัวเขา อยากจะใช้ประโยชน์จากการคบแกมาเปลี่ยนชีวิตเขา
ไม่ว่ายังไง นี่ก็เป็นเรื่องของหนู ไม่คุยแล้วค่ะวางแล้ว ที่นี่สัญญาณไม่ดี ฉันคุยกับพ่อไม่กี่ประโยคก็ตัดไป เมื่อกี้นาย ก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ทำไมถึงไม่เข้าไป มือเย็นขนาดนี้แล้ว
ฉันหานายไม่เจอ จะเข้าไปได้ยังไงกัน เขา พูดอะไรกับนายเหรอ
ลืมแล้วล่ะ
ฉันถามนายจริงๆนะ
มา มีแต่กลิ่นแพะ
พูดอย่างกับนายไม่มีอย่างนั้นแหละก็กินแพะด้วยกันนี่
โอ้ เก่งแค่ไหนก็แพ้ให้ผู้หญิงจริงๆนะผู้กองลู่วันนี้ทำให้ผมเห็นกับตาเลยแต่ว่าผู้กองลู่ พี่มาหยอกพี่สะใภ้ข้างกองขี้ม้าแช่แข็งของบ้านผมเนี่ย พี่ไม่กลัวพี่สะใภ้น้อยใจหรือไงอะ
ทำไมถึงหลอกคนเก่งอย่างนี้นะ
ฉันหลอกอะไรเธอ
นายก็รู้อยู่แก่ใจนี่
มีเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่ฉันหลอกเธอมา10 กว่าปี ฉันเป็นคนถนัดซ้าย ตอนเรียนถูกบังคับให้เปลี่ยน มีแค่คนในครอบครัวที่รู้
ถนัดซ้ายเหรอ
ฉันจะใช้มือซ้าย
ฉันว่าแล้วเชียวคนใช้มือซ้ายจะเล่นชนะฉันได้ยังไง ลู่เฉินนายมันคนขี้โกหกเจ้าเล่ห์ที่สุดเลย <laughs> นายมันเจ้าเล่ห์ที่สุด นายมันคนขี้โกหก
อืม
<laughs>